สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 2แบบนี้ทางช่อง 9 MCOT HD รวมไปถึงยังดูสดนะคะในไลฟ์ Facebook ได้ด้วยในเพจ 9 MCOT ค่ะ ซึ่งเราทุกคนนะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้หันมาดูแลตัวเองกันง่ายๆที่บ้านเพราะวิกฤตแบบนี้เนี่ยสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเรียกได้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าในเบรกต่อไปเนี่ยปอและอาจารย์สง่าเนี่ยจะมาพูดคุยกับหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเองแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้เราไปอัปเดตข่าวคราวสุขภาพในดูเบรกนี้แล้วเนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยปอมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะคุณนฤมลมังกรศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ ศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญ ผู้สูงวัยสุขภาพดีอยู่กับปอตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนฤมล
สวัสดีค่ะคุณปอ
สวัสดีค่ะ ค่ะ รวมไปถึงอาจารย์สง่าก็อยู่กับเราด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์สง่า
สวัสดีค่ะอาจารย์สง่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปอสวัสดีครับคุณนฤมลน้องปอครับท่านผู้ชมครับ เชื่อไหมครับที่น้องปอบอกว่าสุภาพสตรีที่นั่งอยู่กับน้องปอนั้นคือผู้สูงอายุ
ปอไม่เชื่อเลยค่ะ
นี่ขนาดปิดแมส นี่ขนาดปิดแมสน้องปอลองเดาอายุคุณนฤมลสิครับตอนเห็นครั้งแรกอ่ะน้องปอเดาอายุเท่าไหร่
ค่ะก็สัก
จะบ้า
55 ประมาณ
โอ้โหคุณนฤมล
ประมาณ
คุณนฤมลขอเสียมารยาทนิดนึง ตอนนี้เวลานี้เท่าไหร่แล้วครับหมายถึงอายุไม่ใช่น้ำหนัก
ค่ะ
ปีนี้72แล้วค่ะอาจารย์
โอ้ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห แล้วใครจะเชื่อคุณนฤมลครับคุณท่านผู้ชมครับน้องปอผมอยากจะบอกว่าผมกับอาจารย์หมอปัญญาไข่มุก
อาจารย์ ค่ะ อืม
และตัวผมสง่าดามาพงษ์นั้นเนี่ยคุ้นเคยกับคุณนฤมลมาเป็นเวลาช้านาน สมัยนู้นเธอมีปัญหาเรื่องสุขภาพสมัยนู้นเธออ้วนนะฮะไม่รู้ประมาณ10 กว่าปีแล้วเนาะคุณนฤมล
10 กว่าปีแล้วค่ะอาจารย์
แล้วปัจจุบันนี้ เธอฟังผมกับอาจารย์หมอปัญญาไข่มุกทาง FM 99 Active Radio อสมท แล้วเอาสิ่งที่อาจารย์หมอปัญญาและผมเนี่ยไปปฏิบัติลงมือปฏิบัติแล้วสิ่งที่เธอเผชิญกับความโชคร้ายด้านสุขภาวะกลับมาเป็นหน้ามือเป็นหลังมือน้ำหนักลดสุขภาพดีขึ้นสุดยอดมากๆน้องปออยากจะถามอะไรคำถามแรกกับคุณอานฤมลเรียกพี่ดีกว่า
อืม พี่นฤมลเมื่อสักครู่อาจารย์สง่าบอกว่าพี่นฤมลเนี่ยเคยน้ำหนักมากถึง80กิโลดูคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าดูไม่ถึงมากๆเลยเราไม่น่าเชื่อเลยว่าจะผอมแล้วหุ่นดีได้ขนาดนี้คุณอานฤมลคะพี่นฤมลค่ะ
ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ ตอนอายุน้ำหนัก80เนี่ยตอนนั้นกี่ปีมาแล้วคะ
ประมาณ
10
14 ปีแล้วค่ะ
14 ปีมาแล้วแล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราลดน้ำหนักมาได้ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะคุณนฤมล
ตอนนี้น้ำหนักก็เหลือประมาณ60ค่ะ
ลดมา20โลในกี่
ในเวลา2 ปีที่ตอนนั้นลดค่ะ2
ในเวลา2 ปี
ปีแล้วก็จะไม่ขึ้นอีกเลย
ค่ะ อย่างนี้เนี่ยเรามีวิธีการค่ะ
คุณนฤ น้องปอ น้องปอครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงวิธีการลดน้ำหนักซึ่งน่าสนใจมากๆไม่ใช่แค่อ้วนน้ำหนักเยอะ80ข้าวสารเกือบ1 กระสอบ
อืม
แล้วสิ่งที่คุณนฤมลเผชิญอยู่ตอนนั้นคือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บคุณนฤมลบอกซิว่ามีโรคอะไรบ้างอยู่กับตัวเอง
ตอนนั้นก็จะมีเบาหวานนะคะที่ว่าน้ำตาล125คุณหมอบอกต้องทานยาแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็มีไขมัน300ไขมันตัวเลวก็มากไตรกลีเซอไรด์ก็300
อืม
ค่ะ
ทีนี้ ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บอกว่า ยามันแค่บรรเทานะถ้าคุณป้า อยากจะไม่มีอาการปวดเข่าแล้วก็อยากไม่เป็นเบาหวานคุณป้าต้องลดน้ำหนัก
คือตอนนั้นคุณหมอเรียกคุณป้าแต่ตอนนี้คุณหมอมาเจออีกทีนึงนะคะอาจารย์สง่าต้องเรียกว่าพี่
อืม เรียกคุณพี่
ใช่
ใช่แล้วเออ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไม่ทราบว่าเราจะลดได้อย่างไรเพราะว่า
คนคนเหรอ อืม
คิดว่าเกษียณแล้วเราก็อยู่ให้สุขสบายนะกินกินนอนนอนเนาะ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็กินอาหารที่ไม่ถูกส่วนแล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยคือ
ค่ะ อืม
กินตามใจที่เราอยากกินเรียกว่าสิ่งที่ถูกต้องเราไม่รู้เรารู้แต่สิ่งที่ถูกใจ
อืม
จนมา
อืม
อืม
เจอ อาจารย์สง่ากับคุณหมอปัญญา
ค่ะ
ทำให้เรารู้วิธีกินจากนักโภชนาการว่าต้องกินเท่าไหร่สมัยก่อนไม่รู้
ค่ะ อืม
รู้วิธีกินรู้วิธีออกกำลังกายนอนก็เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยที่ซึ่งว่าเราไม่เคยรู้เรื่องเลยเราทำตามใจตัวเอง
อืม
ก็มีอาจารย์เป็นแบบอย่างนะคะ
เป็น role model ของเราเลยนะคะอาจารย์สง่าเนี่ยเป็น
ใช่ค่ะ
role model ของหลายๆคนเลยรวมถึงพี่นฤมลด้วยอย่างที่พี่นฤมลบอกว่า3อเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ 3 อก็คือเอาอาหารก่อน
ค่ะ
เพราะว่าคนถามว่ารู้ไหม กินอะไรดี
อืม
เราอาจจะบอกว่ารู้เนาะแต่เราไม่กิน
กินอะไรที่เราชอบมากกว่า
ใช่เราไปกินสิ่งที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างเช่นที่ว่า2
อืม
1 1คือให้มีผัก 2
อ่า
อืม
ส่วนให้มีเนื้อสัตว์1ส่วนให้มีข้าวแป้ง1
ครับ
ค่ะ
ส่วนแต่เรามักจะไปกินเนื้อสัตว์เยอะ
อืม อ่า
ผักแทบจะไม่กินเลยชอบกินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ไก่ทอดหมูปิ้ง
อ่ะ ใช่
ซึ่งไม่มีผักเลย
อืม
อืม
อันนั้นเราไม่เคยรู้ จนมารู้จากนักโภชนาการคืออาจารย์สง่าเราก็หันมากินให้ถูกวิธีตอนนี้ก็จะลดของทอดลงแล้วก็ทาน
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ผักเยอะขึ้น
อ่า
แล้วก็
ว้าว
ปรับเปลี่ยนการกินหมดเลยปรับเปลี่ยนการนอน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
นอนนอนเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็จะนอนเร็วขึ้นแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นเพื่อไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าแล้วกลับมาทำกับข้าวทานเอง
ค่ะ อ่าค่ะ ตื่นกี่โมง
ซึ่ง
คุณ
คะ ติดค่ะอาจารย์สง่าได้ยินไหมคะ
คุณ นฤมลครับเดี๋ยวเราจะไปทีละอตอนนี้ขอเริ่มที่ออาหารก่อน
ค่ะ
คุณนฤมลกำลังบอกว่ากินครบ5หมู่แล้วพยายามจะยึดตาม2 1 1แล้วอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนหวานมันเค็มและตอนนี้ อยากจะให้คุณนฤมลยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นจัดๆเลย เมนูที่เคยกินแล้วมันอ้วนและเป็นโรคแล้วกลับมาเป็นเมนูชูสุขภาพที่คุณนฤมลเปลี่ยนตัวเองเนี่ยยกตัวอย่างเมนูให้ท่านผู้ชม สักประมาณ 2-3 เมนูเอามื้อกลางวันอ่ะเช่น ที่ตัวเองกินประจำ
นะคะก็จะเป็นพวก
อ่า
น้ำพริกผักแล้วก็มีแกงส้มแกงเลียงต้มยำ
อ่า อ่า
อ
อ่า
เป็นแบบนี้ของทอดนี่แทบจะลดลงไปหมดเลยแล้วก็ทานเนื้อปลาเป็นหลัก
ื ม
เพราะว่าพอเราอายุเยอะแล้ว
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยการย่อยมันง่ายกว่ากัน
อืมอืม
แล้วก็
อ่า
มันจะดีต่อสุขภาพแล้วเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนทำให้กองเนี่ยเราก็จะชอบทานปลาทูทีนี้ก็จะเ
อื
อ่า
ป็นปลาทูที่ทำได้หลายๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำ
ม
อ่า
พริกหรือเป็นต้มยำหรือจะมาทำเมี่ยงก็ได้ที่
ครับ
ค่ะ
มีผักหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ถามว่าเมื่อก่อนเรากินอะไรเอาง่าย กินหมูกระทะ <laughs> กิน
<chuckles>
อ่า
ข้าวมันไก่กินข้าวขาหมูมันง่ายไง
แล้วพวกชากาแฟล่ะคะคุณอานฤมลดื่มไหมคะ
ค่ะ แล้วเมื่อก่อนนี้ทำงานเราก็จะติดกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่
นี่การกินกาแฟนี่มันก็ทำให้เราไม่ง่วงนอนดึกดูทีวีไปถึงเที่ยงคืนตื่น
อืม
7-8 โมงไม่ทำอาหารเช้า
อืม
ปลาทั้งโก5 ตัวกาแฟแก้วหนึ่งอยู่ไปถึงเที่ยง
ใช่
ซึ่งมันรู้จักอาจารย์ทีหลังว่ามันได้กับ
ใช่
แป้งน้ำตาลมันไม่มีโปรตีนไม่มีผัก
อืมค่ะ
เรา ก็คิดว่าเอ๊ะเราเกษียณแล้วเนาะทำไมต้องกินกาแฟล่ะง่วงก็นอนไม่ต้องเอา
อืม
ครับ
กาแฟมาบังคับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่า 3 in 1 เขาก็บอกแล้วว่าครีมเทียมกินแล้วไขมันมันถึงสูง
ค่ะ
เอาอย่างนั้นก็มากินกาแฟดำ
เออ
มันก็ไม่อร่อยเพราะเราไม่มีปลาทั้งโกไม่มีอะไร
อ่า
อืม
แก้มแล้วทีนี้กินไม่ได้อีกพอกินไม่ได้ก็เลิกกาแฟแข็งไปครึ่งขวดเลย
ใช้เวลานานไหมคะในการปรับเปลี่ยนจากคนที่ไม่ดื่มกาแฟแล้วเอ้ยจากคนที่ดื่มกาแฟแล้วหันมาไม่ดื่มได้เนี่ย
ใช้เวลาประมาณ15 วัน15 วันเนี่ยโอ้โหมันขมขื่น
อืม เดี๋ยวเอาเป็นแบบอย่าง
อืม
ขมขื่นมาก
<chuckles>
ครับ
แล้ว อย่าหาขนมมาแก้มนะคะกินเฉยๆ
<chuckles>
ครับ
ไม่อร่อยเลยแล้วก็ มันไม่ดีต่อเราแล้วไอ้เรื่องปวดหัวมันก็หายไป
อ
ใครบอกว่าเรา
ืม
โอเค
ไม่กินจะปวดหัว
อืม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 
แล้วก็
อ่า
เลิกมาได้จนบัดนี้ ก็จะไม่ดื่มกาแฟแล้ว
ค่ะ
แล้วก็หันมาทานข้าวเช้า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก คุณท่านผู้ชมครับน้องปอครับผมจะขอสรุปออ่างอาหารของคุณนฤมลนะฮะคุณนฤมลไม่ได้บอกเมนูที่ชัดเจนแต่บอกลักษณะของอาหารที่คุณนฤมลกินเปลี่ยนวิธีการกินจากผัดผัดทอดทอดมาเป็นต้มย่างอบนึ่ง
อืม อืม
แล้วถ้าเป็นเนื้อสัตว์เน้นปลามากกว่าเนื้อสัตว์ใหญ่ แล้วเรื่องรสชาติของอาหารคุณนฤมลเขาบอกผมไว้ว่าหวานมันเค็มไปไกลๆเขาก็เปลี่ยนได้หมดเลยอันนี้คืออาหาร
อืม
ทีนี้เรามาที่ออ่างออกกำลังกายซึ่งสำคัญมากๆตอนน้ำหนัก80กิโลกรัมออกกำลังกายไหมถามจริงๆ
ก็
เมื่อก่อนไม่เคย
ค่ะ
จนมาเข้าคนไทยไร้พุงเนี่ยทำให้เรารู้ว่า
ค่ะ
อ่า
ออกกำลังกายแบบไหน อย่างน้อยๆตอนอ้วนไม่ต้องทำอะไรอ่ะตื่นเช้าเดินก่อนแต่
อ่า
ค่ะ
จะเดินให้ติดเนี่ยต้อง20
อ๋อ
วันนะคะอาจารย์ ไม่งั้น
อืม
ฮะ
เราก็จะผัดไปเรื่อยเลยว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จูบ
พอครบ20 วันทีนี้วันไหนฝนตกอยากออก
ต้องมีวินัย
ก็แฝงแขนมั่งออกในบ้านมั่ง
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วพอ
คุณนฤมลก่อน20วันนั้นเวลาฝนตกนี่ดีใจดีใจเย่ไม่ได้ออกกำลังกาย
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่หลัง20วันไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แล้วต้องออกโอ้ใช้เวลาสั้นมากเลยน้องปอการฝืนวิถีชีวิตของคนซึ่งไม่เคยทำแล้วกลับมาทำแล้วใช้เวลาแค่20วันนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนเดี๋ยวจะต้องถามวิธีการนี่คืออะไรฮะคุณนฤมล
นี่ ค่ะ นี่ เหมือนในรูปค่ะ
อันนี้เราก็เมื่อก่อนนี้จะมีสวนที่เราไปวิ่งได้นะนวมินทร์ภิรมย์ จะดีมากเลยเพราะว่าเขา
อ่า
อืมค่ะ
เป็นสระน้ำอยู่ตรงกลาง เราวิ่งไปครึ่งหนึ่งเราไม่สามารถว่ายน้ำได้เราต้องเดินครบรอบสระนี้ดีแล้วไม่มีของขาย
เราต้องวิ่งให้จบและไม่มีขนมไม่มีอาหาร
ใช่ ถ้าเราไปสวนลุมเนี่ย
อืม
เราจะกินของที่เขา
ค่ะ
โอ้เยอะ
มาขายแต่ที่นี่ไม่มีของขายเลย
เยอะ
แต่นอกเหนือ
ดีมาก
ครับ
จากนั้นนะคะอาจารย์สง่ามีอีก
อืม
การออกกำลังกายหนึ่งที่เมื่อกี้พี่นฤมลเนี่ยได้นำมาโชว์ปออยู่ตรงหน้านี้แล้วนี่ก็คือเป็นผ้าขาวม้าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์การออกกำลัง
อืม
นี่ให้พี่นฤมลโชว์ให้ดู
ทีนี้
เออลอง
นิดนึงค่ะ
พอ
ลองสาธิตดู
สาธิต
ลองสาธิตดูตอนนี้เวลา
ทีนี้ อันนี้เรา ก็จะมีแผ่นพับนี่ก็จะเป็นท่าต่างๆที่ว่า
อืมค่ะ
ส่วนไหนบ้างเช่นส่วนปอด ส่วนขาส่วนแขนส่วนลำตัวมันทำได้หมดเลยด้วย
ด้วย ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าเราจะทำแผ่นพับแจกให้กับสมาชิกด้วย
อืม
แล้วก็แจกผ้าตอนนี้ก็แจกกลับไปที่บ้านสมมุติตอนนี้
ครับ อืม
ค่ะ
ที่เขาเป็นโรคปอดกันเยอะใช่ไหมฮะ
ได้บริหารปอด
ปอดไม่แข็งแรงเราก็จะทำท่าที่ว่า ให้กางไปให้สุดแขนแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆนับ 1
อื ม
อืม
2 3 4 5แล้วค่อยๆผ่อนมา
ว้าว
ทำอย่างเงี้ยเช้าๆสัก20 ครั้ง แล้วตอนนี้วิตามินดีก็ไม่ต้องซื้อทำต่อหน้าพระอาทิตย์เลยตอนเช้าๆตาก
อ่าค่ะ
เอ้ย
เออ
แดด
ไม่แข็ง
รับแดด
แล้วก็ทำ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไหล่ติดเราก็ทำได้ยกขึ้น ทำพวกนี้ได้ทุกท่าเรามีท่าให้
อืม
ทีมงานของเราก็ทำตามด้วยนะคะคุณนฤม่ล
นะคะ ใช มีท่าที่จะให้ทำคนที่ไหล่ติดเนี่ยจะไม่สามารถเอาแขนแนบหูได้
อืม อื
เรา
อืม
ม
ก็จะมีท่าแม้แต่ข้างหลังหลังที่เราปวดหลังหรือว่าหลังเรามีปัญหาสะบักปวดมากอะไร
ค่ะ ก็หยิบเข้ามาแบบนี้
เราก็จะทำดึงมาให้ตึงแล้วก็นับ1
อื ม
2 3 4 5แล้วเราผ่อน
ก็เป็นเหมือนไทเก๊กเบาๆเป็นเหมือนการออกกำลังกายสำหรับ
ใช่แต่ อันนี้
ผู้สูงวัย
มันก็สำหรับผู้สูงอายุถ้าสมมุติว่าคน
อืมค่ะ
ครับ
ที่ หนุ่มสาวอาจจะออกแรงกว่านี้แต่อันนี้เราอาศัยทำนาน
ค่ะ
แล้วก็ยืดเหยียด
ครับ
และอย่างตอนค่ะอาจารย์สง่า
ครับคุณนะ น้อง ปอครับพอดีเวลาเราเข้ม
อืม
ค่ะค่ะ
ขมวดเข้ามาแล้วเราต้องสรุปแล้วล่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจวิธีการออกกำลังกายของคุณนฤมลมากๆถ้าสมมติอยากจะเรียนรู้ในรายละเอียดจะติดต่อคุณนฤมลได้อย่างไรครับ
อืม
อ๋อตอนนี้ชมรม
ไปที่ชมรมหมายถึงว่า
ปิด
หลังจากโควิดซาแล้วอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ เราจะมีชมรมอยู่ 2ชมรมนะคะจะมีที่โรงพยาบาลรามาธิบดีก็คือชมรมกินให้สนุกมีสุขกับการควบคุมน้ำหนัก
ที่ชมรมไหน อ่า
อันนั้นไม่ต้องผู้สูงอายุใครก็ได้ที่อ้วนนะคะ
ครับ ครับ
ที่อ้วนเราก็สามารถที่จะแนะนำเขาแต่สำหรับชมรมผู้สูงอายุต้องเป็นคนที่อายุมาก
ติดต่อที่
และต้องมาสมัคร
โอเคครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์สาธารณสุขมีทุกที่ค่ะศูนย์สาธารณสุขในกรุงเทพ
ค่ะ
คุณนฤมลขอสั้นๆครับเวลาคุณนฤมลโกรธมีเรื่องมากระทบจิตมีเรื่องกังวลคุณสลัดออกได้ยังไงอันนี้คือออ่างอารมณ์ละ
อืม
อ๋อเรื่องอารมณ์อาจารย์สมมุติว่าเอาเรื่องกินก่อนเลยอะเมื่อก่อนนี้ถ้าเราไม่ได้กินเราจะโมโหเนาะเราอยากกินเราต้องกินใช่ไหมคะแต่ต
เออ
<chuckles>
อนนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้ากินแล้วมันเป็นทุกข์เราก็ไม่กินแล้วก็
อืม
ครับ
เรื่องทุกเรื่องที่ผ่านมาเช่นว่า เรื่องโควิดเรื่องอะไรเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมาผ่านมาเดี๋ยวก็ต้องผ่านไปแต่เราจะดูตัว
อื ม
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
ก็ในช่วงนี้ก็ถามว่าเครียดไหมก็จะไม่ได้เครียดเลย
อืม
เพราะว่า
อืม
เราทำอารมณ์ได้แล้วก็รู้ว่าเป็นกันทั้ง
อืม
โลกไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวอะไรก็จะคิดแบบ
อืม
พูด
นี้
โอเคคุณนฤมลครับ3อมันทำให้ชีวิตคุณนฤมลเปลี่ยนจนณเวลานี้น้ำหนักลดเหลือประมาณ60กิโลนะฮะแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยเปลี่ยนแปลงไปไหมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ไม่มีโรค เปลี่ยนค่ะตอนนี้เราไปโรงพยาบาลแค่ปีละ2 ครั้งไปฉีดไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไปตรวจสุขภาพ
อืมค่ะ
แล้วก็อย่างอื่นไม่มีไม่ได้กินยาอะไรเลยเพราะว่าไม่มีโรคประจำตัว
โอ้
ดีมากเลย
โอ้
ค่ะเพราะว่า
เรียกได้ว่าไม่มีคำว่าสายและอย่างนี้มีท้อไหมคะระหว่างทางมีแฟนคลับถามมาใน
โอ้
Facebook อยากรู้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนแบบพี่นฤมลบ้างเนี่ยแต่ว่าทำไม่ได้สักทีไม่สำเร็จสักทีท้อ
อ๋อ
อืม
เป็นเราต้องมีกำลังใจนะ
ค่ะ อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ป่วยติดเตียงก็เยอะคนไปโรงพยาบาลก็มากเพราะฉะนั้น เราจะเอาตรงนี้ว่าทำอย่างไรเราจะไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
แล้ว
อืม
เราจะเปลี่ยนจากการไปโรงพยาบาลเป็นการมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าแทนที่เราจะไปตีสี่ตีห้ารีบไปโรงพยาบาลเพื่อไปเจาะเลือดเพื่อไปหาหมอ
ค่ะ อืมค่ะ เรามาออกกำลังดีกว่า
เรามาออกกำลังกายแล้วเราจะลดการไปหาหมอลง
อืม ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นกำลังใจให้
ครับท่านชมครับ ขอบคุณมากๆเลยท่านผู้ชมครับสิ่งที่คุณนฤมลมาแบ่งปันพวกเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีงามแล้วมันไม่จบเพราะเรื่องยาวมากๆน้องปอเราต้องเชิญพี่นฤมลมาอีกรอบหนึ่งให้ได้
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
พี่นฤมลครับพี่นฤมลเคยบอกกับผมไว้ว่าเป็นสโลแกนอันหนึ่งผมจำได้
ใช่
กินเข้าไปร้อยแต่รักษาล้าน
ค่ะ ใช่กิน 100รักษา1
อืม
ล้านไม่พอนะคะ
ไม่คุ้มนะคะไม่คุ้ม
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอเคเรียกได้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการดูแลตัวเองนะคะ
โอเค
ค่ะ
ดูพี่นฤมลไว้เป็นแบบอย่างเลย
ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน
ใช่ ค่ะ
แล้วเรามีสโลแกนนิดเดียวทานปลาเป็นหลักทานผักพื้นบ้านเป็นประจำทานผลไม้ตามฤดูกาลเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุอย่างสง่างามค่ะ
อืม เจ๋งมากๆเลย
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณพี่นฤมลมากเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นำไปปรับใช้ในชีวิตนะคะแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยอยู่กับสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเราต้องดูแลตัวเองของเราให้ดีขอขอบคุณพี่นฤมลและก็อาจารย์สง่ามากๆเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีโครงการดอกไม้ให้คุณเพื่อคนตาบอดเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าค่ะขอบคุณอาจารย์สง่าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์